เมืองเศรษฐกิจ ท่องเที่ยวเกษตรเลิศล้ำ ธรรมาภิบาลคู่ประชา สาธารณูปโภคครบครัน พัฒนาคุณภาพชีวิตและสิ่งแวดล้อม น้อมนำเศรษฐกิจพอเพียง สู่ประชาคมอาเซียน ยินดีต้อนรับสู่องค์การบริหารส่วนตำบลควนกาหลง องค์การบริหารส่วนตำบลควนกาหลง ตั้งอยู่หมู่ที่ สิบ ตำบลควนกาหลง อำเภอควนกาหลง จังหวัดสตูล โดยตั้งอยู่ทางทิศเหนือของจังหวัดสตูล ห่างจากศาลากลางจังหวัดสตูลเป็นระยะทาง สามสิบเจ็ด กิโลเมตร โดยที่ทำการองค์การบริหารส่วนตำบลควนกาหลง อยู่ห่างจากที่ว่าการอำเภอควนกาหลง เป็นระยะทาง สามร้อย เมตร มีพื้นที่ทั้งหมดจำนวน หนึ่งแสนแปดพันสิบเจ็ด ไร่ หรือประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองจุดแปดสาม ตารางกิโลเมตร ตำบลควนกาหลง แบ่งการปกครองออกเป็น สิบเอ็ด หมู่บ้าน ได้แก่ หมู่ที่หนึ่ง บ้านห้วยน้ำดำนอก หมู่ที่สอง บ้านซอยสิบ หมู่ที่สาม บ้านซอยสาม หมู่ที่สี่ บ้านซอยสี่ ซอยห้า ซอยหก และซอยเจ็ด หมู่ที่ห้า บ้านพรุ หมู่ที่หก บ้านเขาใคร หมู่ที่เจ็ด บ้านซอยแปด หมู่ที่แปด บ้านเหนือคลอง หมู่ที่เก้า บ้านวังผาสามัคคี หมู่ที่สิบ บ้านห้วยน้ำดำใน และหมู่ที่สิบเอ็ด บ้านปามไทย คำว่าควนกาหลง หมายถึงพื้นที่ประกอบด้วยป่าและควนจำนวนมาก เล่ากันว่าแม้แต่สัตว์ปีกเช่น อีกา เมื่อออกไปหากินตอนเช้า ตอนเย็นกลับรัง หลงทางหารังไม่เจอ จึงเรียกควนกาหลง ตำบลควนกาหลง แยกมาจากตำบลทุ่งนุ้ย โดยมีนายคลาย มีขำ เป็นกำนันคนแรก ราษฎรส่วนใหญ่อพยพมาจากที่อื่น เช่น จังหวัดพัทลุง สงขลา และจากอำเภอควนโดนจังหวัดสตูล ท้องที่อำเภอควนกาหลง เดิมเป็นส่วนหนึ่งของอำเภอเมืองสตูล ทางราชการได้แบ่งพื้นที่การปกครองของอำเภอเมืองสตูล ออกมาตั้งเป็นกิ่งอำเภอควนกาหลง ตามประกาศกระทรวงมหาดไทย ลงวันที่ สิบสอง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง โดยมีผลบังคับตั้งแต่วันที่ สาม มิถุนายนปีเดียวกัน และต่อมาได้มีพระราชกฤษฎีกายกฐานะขึ้นเป็นอำเภอควนกาหลง ตามประกาศกระทรวงมหาดไทย ลงวันที่ สามสิบ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า โดยให้มีผลตั้งแต่วันที่ แปด กันยายนปีเดียวกัน อาณาเขตทางทิศเหนือติดต่อกับตำบลปามพัฒนา อำเภอมะนัง ทิศใต้ติดต่อกับตำบลควนโดน อำเภอควนโดน ทิศตะวันตกติดต่อกับตำบลอุดัยเจริญ อำเภอควนกาหลง ทิศตะวันออกติดต่อกับตำบลทุ่งนุ้ย อำเภอควนกาหลง สภาพพื้นที่ของตำบลควนกาหลงเป็นที่ราบ อยู่บริเวณตอนกลางของตำบล พื้นที่ลูกคลื่นลอนลาด อยู่บริเวณตะวันออกเฉียงใต้ ไปทางตะวันตกเฉียงใต้ของตำบล พื้นที่สูงและภูเขา อยู่บริเวณฝั่งตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของตำบล ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพด้านการเกษตร มีพื้นที่ทำการเกษตรทั้งสิ้น ประมาณ ห้าหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย ไร่ มีพืชเศรษฐกิจสำคัญคือ ปาล์มน้ำมัน ยางพารา และสวนผลไม้ องค์การบริหารส่วนตำบลควนกาหลง ได้รับยกฐานะเป็นองค์การบริหารส่วนตำบลเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ โดยมีประชากรรวมทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อยแปด คน ยุทธศาสตร์การพัฒนาองค์การบริหารส่วนตำบลควนกาหลง แปด ด้าน หนึ่ง ยุทธศาสตร์ด้านเศรษฐกิจ สอง ยุทธศาสตร์ด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม สาม ยุทธศาสตร์ด้านการศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม สี่ ยุทธศาสตร์ด้านสังคม ห้า ยุทธศาสตร์ด้านโครงสร้างพื้นฐาน หก ยุทธศาสตร์ด้านแหล่งน้ำ เจ็ด ยุทธศาสตร์ด้านสาธารณสุข และ แปด ยุทธศาสตร์ด้านการเมือง การบริหารและการจัดการ องค์การบริหารส่วนตำบลควนกาหลง มีวิสัยทัศน์แน่วแน่ ที่จะผลักดันให้ตำบลควนกาหลง เป็นเมืองเศรษฐกิจการเกษตร การท่องเที่ยว สิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืน เป็นศูนย์กลางการศึกษา กีฬา ศาสนา วัฒนธรรม และสาธารณูปโภคครบครัน สงบ ปลอดภัย โดยการมีส่วนร่วมของทุกคน พันธกิจขององค์การบริหารส่วนตำบลควนกาหลง หนึ่ง บำรุงและส่งเสริมการประกอบอาชีพของราษฎร สอง ให้มีและส่งเสริมกลุ่มเกษตรกรและกิจการสหกรณ์ สาม คุ้มครอง ดูแล และบำรุงรักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม สี่ ส่งเสริมการท่องเที่ยว ห้า ให้มีและบำรุงรักษาสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ หก กำจัดขยะมูลฝอยและสิ่งปฏิกูล เจ็ด ส่งเสริมการศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม แปด บำรุงรักษาศิลปะ จารีตประเพณี ภูมิปัญญาท้องถิ่น และวัฒนธรรมอันดีงาม เก้า ส่งเสริมการพัฒนา สตรี เด็ก เยาวชน ผู้สูงอายุ และผู้พิการ สิบ ส่งเสริมการกีฬา สิบเอ็ด จัดให้มีและบำรุงรักษาทางน้ำและทางบก สิบสอง ให้มีน้ำเพื่อการอุปโภค บริโภค และการเกษตร สิบสาม ให้มีและบำรุงการไฟฟ้าหรือแสงสว่าง สิบสี่ รักษาความสงบเรียบร้อย ส่งเสริมและสนับสนุนการป้องกันและรักษาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน สิบห้า ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย และ สิบหก ป้องกันโรคและระงับโรคติดต่อ ตำบลควนกาหลงมีต้นทุนทางธรรมชาติมากมายที่มีเสน่ห์และคงความเป็นอัตลักษณ์ก่อเกิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญได้แก่น้ำตกธาราสวรรค์น้ำตกดาวกระจายและน้ำตกสายใจ ซึ่งน้ำตกส่วนใหญ่เป็นแหล่งต้นน้ำของหมู่บ้านอาทิเช่นน้ำตกธาราสวรรค์ต้นน้ำเกิดจากเขาไครซึ่งเชื่อมต่อกับเขาค้อมเขาแดงที่เชื่อมต่อกับทิวเขาอื่นๆระหว่างตำบลควนกาหลงกับตำบลทุ่งนุ้ยบางน้ำตกมีชาวบ้านอาศัยอยู่มีแอ่งน้ำที่สามารถเล่นน้ำได้นับได้ว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมอีกหนึ่งแห่งตำบลควนกาหลงจังหวัดสตูล แดนดอกกาหลงถิ่นดงต้นปาล์มงดงามน้ำตกมรดกธรรมชาติดารดาษขุนเขา